คริปโตเนี่ยตอนช่วงที่โกยก็โกยเลยนะ คือเราไม่สามารถเอาส้มมาเทียบกับแอปเปิลได้ แต่ช่วงที่มันติดดอยกับช่วงที่คนต้อง cut loss อะทำไมคนไม่พูดถึงล่ะ ถูกปะพอไปถามว่าเป็นไงพอร์ตคริปโตทุกคนจะแบบเงียบใช่ไหมเพราะว่าเรารู้กันว่าพอร์ตแดงเดือดในคริปโตเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แต่การลงทุนจำนองขายฝากเนี่ยจะบอกว่ามันเป็นการลงทุนข้อดีของมันคือมันเสถียรผลตอบแทนมันโอเคเลยนะ 15% ต่อปีเนี่ยวอร์เรน บัฟเฟตเนี่ยรวยระดับโลกอะเขาทำผลตอบแทนต่อปีนะ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เองนะ คุณคิดดูคุณแค่ทำผลตอบแทนให้มันได้แบบนี้คุณก็รวยระดับโลกได้แล้วอะแต่สิ่งที่สำคัญมันคือว่าวันนี้คุณต้องดูว่ามันคุ้มไหมล่ะ ว่าการลงทุนที่มีโอกาสทำให้คุณรวยในค่ำคืน แล้วก็จนในค่ำคืน เปรียบเทียบกับการลงทุนที่ทำให้คุณมีความสุขในชีวิตคุณเลือกแบบไหน คุณก็จะได้คำตอบค่ะ ไม่ได้แปลว่าคริปโตดีกว่าหรืออันนี้ดีกว่าจริงๆสุดท้ายแล้วชีวิตมันคือการ balance ส่วนตัวก็แนะนำว่าก็มีไปเลยทั้งคู่ เพราะว่าการลงทุนที่ดีที่สุดมันคือการกระจายความเสี่ยงด้วย ลงทุนไปแบบมี asset หนึ่งมี asset หนึ่งหลากหลายรวมกันและนั่นแหละคือผลตอบแทนที่ดี แล้วก็เป็นการลงทุนที่ดีที่สุด